โอ้ บ๊ายบาย บาย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาขนข้าวแปลงสุดท้ายของนา นี้นะคะนาที่มีโรงสีอะค่ะ
สวัสดีครับ
เบอร์ว่าสิ ไม่บอก
อะไรก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
จับหัวมันนะลูก
ให้ให้ปูให้ตาไอ้นี่ให้ตามัด
มันมีตั้งสามอันน่ะ ตรงโน้นนะลูก ตรงโน้นให้ตาให้ตามัดค่ะลูก
ให้ตาให้ตาตา
ตอนนี้ขนรอบสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้วันเสาร์ได้เด็กๆมาช่วยค่ะ
ข้าวอยู่ตรงหน้า ไม่ยกหลังหน่อยไม่ยกหลังหน่อย
น้องยกสูงสูงลูกน้องยกสูงสูง ลมเอ้ยลม ลมเหนือพัดมาเบาๆตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จที่เราเกี่ยวเป็นฟ่อนแล้วนะคะก็เหลือแต่ปั่นหรือสี นะคะแล้วก็เก็บข้าวตอนนี้เราเก็บข้าวแล้วนะคะคาดว่า จริงๆคาดว่าวันเสาร์จะเสร็จแต่ก็คงไม่เสร็จนะคะเกี่ยวอีกแปลงหนึ่งค่ะอยู่นาโน้นนาใหม่นะคะยังไม่เสร็จ แปลงนั้นเหลืออยู่ เหลืออยู่ที่เดียวนะคะ ที่เล็กๆนะคะ ข้าวตรงนี้จะเป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า คุณยายก็มาดูแล้ว ยังไม่เก็บค่ะ ที่เกี่ยววันนั้นนะคะ ข้าวตรงนี้น่าจะได้ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบกว่ากระสอบอะนะคะ อ่าพักผ่อนก่อนกินข้าวก่อน กินข้าวกับอย่างนั้น กินก๋วยเตี๋ยวโอเคไปเอาก๋วย โอเค เอาไว้ฮาลาตาเดี๋ยวเสียดอก
เอาไว้หันละ เอาไว้หันละสิเลี้ยง เจอกับท้องไง
พี่ตะวันกินอะไร ส้มตำเหรอคะ น้องนาน่ากินอะไรคะ กินเป็นละกะละมัง ปลาของเราพี่ตะวันปลาก็มีนะ
เห็นมันว่ามันเหมือนจัง
จางไหมลูก บ่ายสองแล้ว เรียนบ่ายสามใช่ไหมคะ บ่ายสามพี่ชายเอ็นเกียวนะไม่ถึงชั่วโมงหรอก
ไปเอาบรรยากาศ
อืมไปเดี๋ยวจะพาไป
เราขนขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ หลังเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะมาสีค่ะน้องนาจะไปเรียนพิเศษนะคะพี่สาวจะไปเกี่ยวข้าวอยู่นาใหม่ค่ะมันเหลืออีกนิดหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ